Cyberbullying ภัยร้ายบนโลกออนไลน์ที่พ่อแม่ต้องรู้ ตั้งแต่ลืมตาตื่นมาตอนเช้า จนถึงเข้านอนตอนดึก ชีวิตประจำวันของเราต้องผูกติดกับอินเทอร์เน็ตแทบจะตลอดเวลา เพราะความรู้ สาระ และข้อมูลต่างๆ ถูกย้ายขึ้นไปอยู่บนนั้นหมดแล้ว และไม่ใช่แค่เพียงแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะ ที่อินเทอร์เน็ตจะมอบให้เรา การมีอยู่ของมันยังนำพาสิ่งเลวร้ายที่เรียกว่า Cyberbullying มาสู่ผู้ใช้งานทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆอีกด้วย Cyberbullying คืออะไรกันแน่ เอาจริงๆ มันก็คือการกลั่นแกล้งกันเนี่ยแหละ แต่แค่ย้ายจากชีวิตจริงไปสู่สังคมออนไลน์ จากที่เวลาเด็กๆไม่ชอบใคร เขาก็แบนคนนั้นไม่พูดด้วย ไม่สุงสิงด้วย แต่ในโลกออนไลน์ พฤติกรรมและการกระทำมันจะรุนแรงกว่านั้นเยอะ เพราะแค่เด็กคนเดียวก็สามารถสร้างความเลวร้ายมหาศาลได้ ลองนึกภาพเด็กอายุ 10 ขวบ สร้างเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมาแล้วตามด่าเพื่อนที่ตัวเองไม่ชอบดูสิ ตามติดอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืน ไม่ให้หลับให้นอน มันจะหลอนขนาดไหน แล้วอย่าลืมว่าในชีวิตจริง ถ้าเราไม่ชอบใจอะไร เราก็ยังหนีเข้าบ้านได้ แต่ในโลกออนไลน์มันไม่มีที่ให้หลบไปไหนทั้งสิ้น การกลั่นแกล้งแบบ Cyberbullying เป็นยังไงนะ การกลั่นแกล้งแบบ Cyberbullying มันจะกระทบต่อจิตใจมากกว่า ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น การโพสต์ด่า พูดจาให้ร้าย ขุดคุ้ยเรื่องราวไม่ดีของอีกคนขึ้นมาโจมตี ข่มขู่ว่าจะดักทำร้าย พูดคุกคามทางเพศผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ทางไลน์บ้างล่ะ Facebook บ้าง IG บ้าง ส่งภาพโป๊ให้คนที่ไม่ต้องการ ตัดต่อรูปลามก โพสต์ให้รู้สึกอับอาย หรือที่หนักข้อไปกว่านั้นคือปลอมตัวเป็นคนอื่น แล้วทำเรื่องเสียหายๆ เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียก็สมัครกันง่ายจะตาย ป้องกันลำบากเลยค่ะแบบนี้ ยังไม่หมดเท่านี้นะ Cyberbullying ยังรวมถึงการแบล็กเมล์หลอกลวงให้หลงเชื่อ และสารพันวิธีอันโหดร้ายอีกมากมาย อันตรายจริงๆ Cyberbullying เกิดจากอะไร ปัญหาความโหดร้ายนี้บางทีมันก็มาจากการขัดแย้งเล็กๆน้อยๆของเด็กๆเขานั่นแหละ ไม่ชอบหน้ากันบ้างหมั่นไส้กันก็มี ผิดใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่รู้จะเอาคืนยังไง ก็ใช้ช่องทางออนไลน์แก้แค้น เพราะคนทำก็สบายใจดี ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ด่าได้สนุกปาก ไม่มีใครจับได้ด้วย จะจัดเต็มแค่ไหนก็ได้ เขาเลยเรียกคนกลุ่มนี้ว่านักเลงคีย์บอร์ด ประมาณว่าต่อหน้าไม่กล้า ลับหลังไม่กลัวอะไรทำนองนั้น และด้วยความง่ายตรงนี้แหละ เลยทำให้ Cyberbullying เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวัน Cyberbullying ทำให้เกิดอันตรายได้มากกว่าที่คุณคิด เพราะส่วนใหญ่ Cyberbullying เนี้ยจะเกิดขึ้นในหมู่พวกเด็กๆ พวกเด็กวัยรุ่น เพราะเขาไม่ได้ทันคิดถึงผลที่ตามมา เพราะแค่คิดว่าจะทำยังไงให้อีกฝ่ายเจ็บแสบที่สุด จะพูดยังไง จะยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เพราะคิดว่าแค่พูดแค่นี้ แค่พิมพ์แค่นี้ ไม่เห็นเป็นอะไร ซึ่งคนที่โดนแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความกังวลใจ ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเจอใคร หมกตัวอยู่แต่บ้าน และกลัวว่าจะออกไปและโดนล้อ บางคนเครียดหนักๆ อาจถึงขั้นฆ่าตัวตายได้เลยนะคะ เพราะแบบนี้แหละถึงต้องระวังกันให้ดีๆ ต้องทำยังไงถึงจะพ้นภัย Cyberbullying ถ้าอยากให้ลูกหลานรวมถึงตัวเราพ้นภัยร้ายบนโลกออนไลน์เหล่านี้ ต้องเริ่มจากการไม่ตกหลุมพรางมันก่อนเลย ถ้าใครมาแกล้งเราก็ให้ทำเฉยๆ อย่าไปตอบโต้ อย่าไปมีอาการหัวร้อน แล้วเขาเหล่านั้นจะหายไปเอง และที่สำคัญอย่าลืมเก็บหลักฐานเหล่านั้นไว้ด้วยนะ เราจะได้เอาไว้ใช้แจ้งความต่อได้ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจกับคนร้ายพวกนั้นแล้วล่ะค่ะ